เอาไปค่ะเราจะพาไปดูเพื่อนๆของเราซึ่งปกตินี่ก็จะเป็นคุณนายเป็นคุณชายกันนะคะ มีรถมีเงินมีบ้านนะคะแต่ว่าต้องมารับจ้าง <laughs> รับจ้างถางหญ้า เคลียร์พื้นที่นะคะเดี๋ยวเราจะขายส้มตำอาหารตามสั่งกันแล้วเร็วๆนี้แหละนะคะไก่ทอดส้มตำยำ ทะเลยำหมูยำเนื้อน้ำตกอีสานอะไรพวกนี้นะคะดูค่ะคุณนายคุณชายทั้งหลายนะคะโอ้ยนายพลสั่งตำ <laughs> เราปรับที่ข้างบ้านนะคะที่ข้างบ้านค่ะเราจะขายส้มตำกันตรงนี้ขายอาหาร นะคะที่เขาพระตำหนักซอย2นะคะพัทยา ตอนนี้เราขอโปรโมทไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะสถานที่ให้เอี่ยมอ่องอรไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศชิลๆนะคะนั่งใต้ต้นไม้ค่ะกินส้มตำกินลาบน้ำตกนะคะอากาศเย็นๆลมโชยฟินๆนะคะเหล้าเบียร์อาหาร ข้าวน้ำยาปลาปิ้งอะไรก็มีหมดนะคะ นี่ค่ะเด็กเสิร์ฟก็มีอุ้ยน้องแพรวาสายเดี่ยว ดูดิดูดิดูดินู่นค่ะคุณนายเตยค่ะนายพลสั่งตำค่ะแล้วข้างในนู้นก็จะเป็นน้องนันนะคะเมียฝรั่ง <laughs> โอ้ยเอาแต่แต่เอาแต่แต่ ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ยฮะ ที่กี่ไร่กี่วาเนี่ย เออโอเค แล้วก็เผาบ้านนายพลด้วยเลยเด้อ โอ้ที่ตรงนี้ ลมมันเย็นโชยค่ะรับรองว่ากินส้มตำจะเผ็ดจะร้อนยังไงก็เย็นสบายฟินฟินฟินเวอร์เด็กเสิร์ฟก็โอ้โหจ้าบมากน้องแพรวาเขาพระตำหนักซอย2บนเขาพระตำหนักซอย2เขาททรนั่นเองนะคะบรรยากาศฟินเวอร์ฟินเวอร์ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะเราจะตั้งโต๊ะกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเข้ามานิดเดียวนะคะเลี้ยวลงมาที่ซอย2เป็นโค้งหัวศอกเป็นโค้งหักศอกแล้วก็จะเจอวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็เข้ามาตรงนี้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 ก็เจอเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศฟินเวอร์นะคะเราจะขายอาหารกันที่นี่ เราจะรวมตัวกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันตามประสานะคะทำมาหารับประทานกันไปค่ะวิชาชีพใครมีอะไรก็เอามาขายขายขายตั้งตั้งวางวางรวมกันไปนะคะข้าวเหนียวส้มตำ อาหารตามสั่งอาหารทะเลนะคะอาหารฝรั่งเราก็มีนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าหาไม่เจอนะคะ063-518-8939นะคะจุ๊บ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 